พี่นัท นัท สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าทุกคนเลยนะครับผม วันนี้เบียร์ก็ตื่นแต่เช้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 4 ครึ่งนะครับผมนะฮะทุกคน ตื่นเช้ามากนะครับ ก็ด้วยสาเหตุนะครับ พี่นัทนะครับผมตั้งนาฬิกาปลุกนะครับผม เพราะว่าวันนี้เราก็มีภารกิจนะครับที่จะไปทำกันนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับผมติดตามนะครับผมพวกเราด้วยนะครับว่าจะทำอะไรยังไงนะครับนะฮะ ตอนนี้พี่เคซี่นะครับก็นอนในเต็นท์นะครับ ไม่รู้ว่าหมอกลงหรือเปล่านะครับผมเนี่ย พี่เคซี่ก็ตื่นแล้วเมื่อกี้นะครับ มีก็เลยเข้ามานั่งเล่นในรถเรานะครับ มาจัดรถ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยไปซื้อของที่เตางอยครับ เมื่อวานนี้ ฝนก็ตกเนาะนะครับ ก็เลยแบบทำให้พื้นเปื้อนนิดหน่อยนะครับ เบียร์ก็เลยนี่แหละ มาจัดรถนะครับ นะก็สวัสดีตอนเช้าทุกคนเลยนะครับนะฮะ ตื่นเช้าอีหลีพี่น้อง เมื่อคืนนี่นอนนี่ก็ประมาณจักโมง ประมาณเกือบตี 1 มาเด้ เบียร์ว่าเมื่อคืนนี่เกือบตี 1 นะครับ หลายคนก็รอลุ้นด้วยกันว่าบ้านจะมาเมื่อไหร่เนาะ เมื่อวานก็ถ่าแต่เช้า ก็ถือว่าได้นอนนะครับ ได้นอนนิดหน่อยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวจะไปดูพี่เคซี่ก่อนว่า โอ้ ไม่ได้หรอก เดี๋ยวลูกเขาตื่นนะฮะ เพราะว่าพี่เคซี่ก็เอาลูกมาด้วย <laughs> นะครับ ตื่นแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ เพราะว่าพี่นัทเพิ่นตั้งนาฬิกาปลุกอะนะ เบียร์ก็ฟังอยู่เด้ เพิ่นตั้งแต่ตี 4 ปลุกจนฮอดตี 4 ครึ่ง <laughs> สงสัยเมื่อยแฮงอะนะ ก็เลยแบบว่าบ่ได้ฮู้เมื่อนะครับ นะ ก็เลย <laughs> เบิ่ง เอ้า ไปที่นี่เพิ่นบ่อันนั้นจักเทื่อเนาะ เสียงโทรศัพท์ก็ดังนะครับ เบียร์ก็เลย เอ้า ปลุกลาวอะนะ นะครับ วันนี้ก็อย่าลืมนะครับผมมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ภารกิจวันนี้ก็ นี่แหละ บ้านก็ยังอยู่เทิงรถอยู่เด้อพี่น้องนะครับ ทีมงานคนติดตั้งบ้านนะครับ ก็วันนี้ก็ยังนอนอยู่ที่นี่นะครับผม นอนด้วยกันนะครับ เพิ่นก็นอนในรถเพิ่น บางส่วนก็นอนในบ้านนะครับ นอนในบ้านก็มี นอนในรถก็มี ก็มาหลายคนครับพี่น้องนะครับ มาเยอะนะครับ มาหลายคนอยู่ มาประมาณ 10 คนได้นะครับนะ 10 คนได้ ก็เมื่อคืนนี้มาถึงปุ๊บนะฮะ พี่ๆทีมงานก็ พี่นัทก็เตรียมกับคงกับข้าวนะครับ ให้กินกันนะครับ ก่อนที่จะพักผ่อนนะครับผมนะ หวังว่าวันนี้นะครับผมคงจะเสร็จนะครับผมนะฮะ คงจะเสร็จนะครับนะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะออกมาเป็นยังไง จะสวยไหมนะครับ เดี๋ยวก็จะรอดูนะครับ รอดูความสำเร็จจนถึงที่สุดเลยนะครับผมนะฮะ อยู่เคียงข้างจนถึงที่สุดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีตอนเช้านะครับนะฮะ ขอให้ทุกคนรวยๆนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมด้วยนะครับ สวัสดีครับ